สนับสนุนโดย แอล เอช บี ยู แอปใหม่จาก LH Bank เปิดบัญชีออมทรัพย์รับดอกสูง หกเปอร์เซ็นต์ ฟรีบัตรเดบิตตลอดการใช้งาน โหลดเลย
กลับมาติดตามกันต่อนะคะสถานการณ์ที่หลายคนจับตาดูอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นเรื่องของภาคธนาคารที่มีความเปราะบางนะคะกับการปิดธนาคารสองแห่งของสหรัฐอเมริกาจะมีผลกระทบกับธนาคารต่างๆในภูมิภาคต่างๆมากน้อยแค่ไหนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้ธนาคารในอาเซียนมีความแข็งแกร่งมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปแต่ว่าก่อนอื่นให้คุณมนชัยเล่าให้ฟังค่ะ
บรรยากาศของเศรษฐกิจการเงินทั่วโลกตอนนี้ดูเหมือนจะอึมครึมพอสมควรนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ เอส วี บี หรือว่า Silicon Valley Bank ปิดตัวลงไปตามมาด้วยข่าวที่ไม่สู้ดีนักของ Credit Suisse ธนาคารเก่าแก่ของสวิตเซอร์แลนด์วันนี้เลยมาคุยกันหน่อยครับว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือมีธนาคารปิดตัวในสหรัฐอเมริกาแล้วตอนนี้บรรยากาศในยุโรปเป็นแบบนี้มองกลับมาที่ธนาคารในเอเชียแปซิฟิกรวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนบ้านเราเป็นอย่างไรกันบ้างสถานการณ์เป็นอย่างไรรู้แต่ว่าเช้าวันนี้นะครับ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปเช็คดูจากตลาดหุ้นที่เปิดณขณะนี้ก็ยังติดลบหลังจากที่ทางเครดิตสวิสนะครับถูกซื้อโดย ยู บี เอส สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วธนาคารกลางของสวิสก็เตรียมที่จะใช้เงินขนาดใหญ่ในการเข้าไปช่วยในการซื้อกิจการนี่แสดงถึงการตอกย้ำว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับดูจากกราฟิกแรกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ จากกราฟิกแรกนี้ดูจากสถิติการปิดตัวลงของธนาคารในช่วงที่ผ่านมาถ้ามองในมุมมองของคนไทยเราถ้าแบงก์สักแบงก์หนึ่งหรือธนาคารหนึ่งปิดตัวเป็นเรื่องใหญ่แต่ทั่วโลกระบบเศรษฐกิจการเงินเขาก็แตกต่างกันออกไปนะครับการที่มีธนาคารปิดตัวลงก็ดูจะไม่ใช่เรื่องแปลกนักแต่ขึ้นกับเงื่อนไขและปัจจัยไล่เรียงตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ยาวมาจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เราจะเห็นว่ามีบางปีที่ เศรษฐกิจดูใช้ได้หรือระบบการเงินมีสภาพคล่องที่ดูเข้าท่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีธนาคารที่ปิดตัวลงแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ที่เราเห็นอยู่นี้ที่มีธนาคารปิดตัวลงสองแห่งด้วยกัน คือสิ่งที่ตอกย้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจการเงินหลังจากที่วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์หรือว่า Hamburger Crisis ที่ตอนนั้นโดมิโนตัวแรกก็คือ Lehman Brothers ล้มลงปิดกิจการลงแล้วก็สั่นคลอนไปทั้งระบบเศรษฐกิจการเงินของฝั่งโลกตะวันตกมาวันนี้ เอส วี บี ทำให้หลายคนกลับมากังวลอีกแล้วว่าเศรษฐกิจการเงินโดยเฉพาะสถาบันการเงินในเอเชียในอาเซียนเป็นอย่างไรนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ประมาณการการลดลงของสัดส่วนของเงินกองทุน บอกแบบนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมเวลาไปดูสถานะทางการเงินของสถาบันการเงินต่างๆ มันก็จะมีเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยส่วนของผู้ถือหุ้นกำไรสะสมหุ้นบุริมสิทธิ์และถ้าไล่เรียงแบบนี้นะครับก็คือตัว Dodd-Frank Act Stress Testing หรือว่าการทดสอบภาวะวิกฤต ซึ่งเขาก็จะไปทดสอบดูอยู่แล้วนะครับว่าธนาคารต่างๆ ถ้าเจอกับภาวะวิกฤต สถาบันการเงินเข้มแข็งมากเพียงพอขนาดไหน ท้ายที่สุดจากกราฟิกนี้ไล่เรียงง่ายๆก็คือธนาคารดูเหมือนว่าจำเป็นจะต้องเพิ่มเงินสำรองมากยิ่งขึ้นเพื่อรับมือกับสถานการณ์นะครับเพื่อที่จะรับมือกับการทดสอบภาวะวิกฤตหรือว่า stress test ที่นายธนาคารชอบพูดถึงกันนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ถ้าไปไล่เรียงกันดูจากสถาบันการเงินขนาดใหญ่ในอาเซียนอย่างสิงคโปร์กันก่อนครับเวลาเราพูดถึงสิงคโปร์เราก็จะนึกถึง ดี บี เอส โอ ซี บี ซี แล้วก็ ยู โอ บี ปรากฏว่า สาม ที่นี้ตัวเลขดูดีทีเดียวครับอย่าง ดี พี เอส Group ก็มีกำไรมากกว่า แปดพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สิงคโปร์สูงที่สุดในรอบ สี่ ปี เช่นเดียวกับ โอ ซี บี ซี ปี หกห้า ที่ผ่านมาหรือว่า สองพันยี่สิบสอง ครับกำไรเกือบ หกพัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ ยู โอ บี ครับก็กำไรมากกว่า สี่พันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สิงคโปร์แล้วถ้าไปดูจากตัวกราฟเส้นข้างล่างสัดส่วนของหนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ต่อเงินกู้ทั้งก้อนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆของสิงคโปร์เขาดูมั่นใจกับสถานะทางการเงินของตัวเองอยู่พอสมควรนะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับ ในกราฟิกนี้มาดูกันที่อินโดนีเซียกันบ้างดีกว่าว่าขนาดสินทรัพย์เขาใหญ่ขนาดไหน อันดับที่หนึ่งนะครับก็คือตัว Bank Mandiri ครับอันดับที่สองคือ Bank Rakyat อินโดนีเซียอันดับที่สาม Bank Central Asia ขนาดก็ใหญ่เป็นล้านล้านรูเปียทีเดียวนะครับและทางอินโดนีเซียก็ออกมาย้ำเตือนเหมือนกันว่าสถาบันการเงินของบ้านเขายังเข้มแข็งดีขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับในกราฟิกถัดไปนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าธนาคารอินโดนีเซียมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับมีเงินกองทุนอยู่ในระดับที่สูง มากกว่าครึ่งหนึ่งก็คือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ สามล้านล้านดอลลาร์ด้วยกันรวมเป็นก้อนขนาดใหญ่พอที่จะรองรับกับสถานการณ์ที่ละสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับในกราฟิกถัดไปนี้ไปดูที่ฟิลิปปินส์กันบ้างดีกว่าธนาคารฟิลิปปินส์ครับก็ยังบอกว่ากำไรเขายังดูดีดูจากตัว บี ดี โอ Unibank Land Bank of the Philippines นะครับ Bank of Philippines Islands เราจะเห็นว่าตัวกำไรยังเป็นระดับหมื่นล้านเปโซแล้วยังดูดีขยับไปดูในกราฟิกถัดไปกันต่อครับจากฟิลิปปินส์ครับเรามาดูกันต่อที่ทางมาเลเซียกันบ้าง มาเลเซียนะครับตอนนี้ถ้าไปดูจากธนาคารของเขาไม่ว่าจะเป็นทั้ง Malayan Banking Berhad นะครับ Public Bank ซี ไอ เอ็ม บี Group เราก็จะเห็นว่าขนาดของตลาดมูลค่าตลาดหรือว่า Market Cap เขาค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าไปดูนะครับตัวกำไรต่อสินทรัพย์ของเขาหรือว่าตัว พี อี ก็ยังอยู่ในระดับ สิบ กว่า ยังดูเข้าท่าอยู่นะครับขยับไปดูในกราฟิกถัดไปครับทีนี้ถ้าไปดูมองของธนาคารกลางต่างๆมองอย่างไรกันบ้างดูความแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารกลางฟิลิปปินส์ธนาคารกลางของทางสิงคโปร์รวมไปถึงธนาคารกลางแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับของทั้งอินโดนีเซียก็ยืนยันตรงกันหมดครับว่าสถานะทางการเงินยังแข็งแกร่งดีรวมถึงธนาคารแห่งประเทศไทยที่ยืนยันว่าสถาบันการเงินของประเทศไทยยังพอรับมือกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปได้แต่การลงทุนของเราโดยเฉพาะในกลุ่มแบงก์ในอาเซียนเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้รอฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนของ LH Bank Advisory ครับ
ค่ะและตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะคุณคุณากรคุณาสวรรค์ค่ะจาก LH Bank Advisory ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณมนชัยและคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะก็อื่นเรียนถามอย่างนี้นะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะกระทบนะคะกับภาคการเงินทั่วโลกมากน้อยแค่ไหนและจะลามเป็นวิกฤตการเงินของโลกเนี่ยรอบใหม่หรือเปล่าคะ
ครับก่อนอื่นต้องอธิบายกับกับท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ว่าแบงค์ทั้งสองที่ปิดตัวลงไปนะครับ ทั้ง Silicon Valley Bank หรือแม้แต่ Signature Bank นะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่นะครับ เพราะว่าทั้งคู่ก็ เป็นแบงค์ที่ปล่อยกู้ให้กับบริษัทฟินเทคแล้วก็สตาร์ทอัพนะครับ กลุ่มลูกค้าเนี่ยค่อนข้างจะกระจุกตัว แล้วก็มีปัญหาในด้านของสภาพคล่อง ซึ่งส่งผลทำให้แบงค์ที่มีปัญหาอย่างตัว เอส วี บี อะครับต้องขายพันธบัตรในราคาที่ต่ำลงมากเพื่อเพิ่มสภาพคล่องนะครับ ผลก็คือทำให้เกิดการขาดทุนนะครับ กระทบต่อฐานะทางการเงินของธนาคารแล้วก็ความเชื่อมั่น จนทำให้ต้องถูกควบคุมโดยทางการของสหรัฐนะครับ ถ้าเราพิจารณาการ take action ของฝ่ายกำกับดูแลและการเงินของสหรัฐเนี่ยถือว่าทำได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ ไม่ว่าจะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้ฝากเงินที่จะได้รับความคุ้มครองเงินฝาก สองแสนห้าหมื่น เหรียญต่อผู้ฝากหนึ่งราย หรือแม้แต่เงินช่วยเหลือผ่านโปรแกรมพิเศษต่างๆ เพื่อให้กับสถาบันการเงินที่มีปัญหาในครั้งนี้นะครับ ถือว่าประเด็นนี้ค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่าจะทำให้เกิดความเชื่อมั่นในระบบธนาคารพาณิชย์ของสหรัฐ ในฐานะที่เราเป็นผู้ฝากเงินนะครับ เวลาที่มีปัญหาเนี่ยเราจะไม่สูญเสียเงินฝาก และทางการก็เข้ามาช่วยเหลือดูแลครับ ซึ่งการปิดแบงก์ในครั้งนี้ครับ เรามองว่าด้วย character ของสองแบงก์ที่มีปัญหาครับ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอาจจะไม่เหมือนกับแบงก์ทั่วๆไป ดังนั้นนะครับ เราเชื่อว่าจะไม่มีการลามจนเกิดวิกฤตทางการเงินเหมือนกับปี สองพันแปด นะครับ เพราะว่าการเชื่อมโยงกับภาคเศรษฐกิจจริงอื่นๆ มีค่อนข้างที่จะน้อย แล้วก็ขนาดของปัญหาของธนาคารนะครับก็ไม่ได้ใหญ่จนมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับซึ่งภาพรวมของปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะครับทางเรามองว่าเป็นในเรื่องของสภาพคล่องมากกว่าในเรื่องของสภาพของเครดิตนะครับและถ้าหากสถานการณ์ดูเลวร้ายไปมากกว่านี้ครับทางการของสหรัฐก็เข้ามาช่วยเหลือได้ง่ายกว่าทางเรามองสองประเด็นนะครับที่จะกระทบต่อเศรษฐกิจนะครับอันแรกก็คือการชะลอตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับแล้วก็ค่าเงินที่มันผันผวนนะครับอาจจะทำให้การค้าการลงทุนก็ชะลอตามลงไปด้วยครับ
ครับแล้วถ้าเกิดมองกลับมาที่การลงทุนในภูมิภาคของเราหุ้นกลุ่มธนาคารยังลงทุนได้อยู่ไหมครับ
ครับซึ่งถ้าดูผลกระทบในครั้งนี้ครับอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยดูมีความผันผวนมากขึ้นเนื่องจากความไม่แน่นอนทางนโยบายทางการเงินอาจจะสูงขึ้นจากสถานการณ์ดังกล่าวครับรวมถึงการประเมินการเติบโตทางเศรษฐกิจที่อาจจะถูกปรับลดลงจากความระมัดระวังที่มากขึ้นของสถาบันการเงินในการดำเนินธุรกิจซึ่งประเด็นนี้ครับเราควรจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ถ้าเรากลับมาดูในฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียในปีนี้ครับต้องบอกว่าเขาได้รับแรงสนับสนุนนะครับในมากกว่าในฝั่งของตลาดหุ้นฝั่งตะวันตกครับในหลายๆประเทศนะครับได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวจากการที่จีนเปิดเมืองซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ครับก็มีการคาดการณ์ว่า เอเชียครับที่นำโดยจีนนะครับมีการเปิดเมืองเร็วกว่าคาดเนี่ยการเติบโตของกำไรบริษัทจดทะเบียนก็สามารถพลิกฟื้นกลับมาได้แต่ถ้าเราไปดูสถิติสำคัญนะครับที่เมืองจีนครับอัตราเงินออมเนี่ยอยู่ในระดับสูงเกินกว่าช่วงก่อนเกิดวิกฤตโควิดทำให้มั่นใจได้ว่าประชาชนนะครับพร้อมที่จะกลับมาบริโภคหากมีความมั่นใจว่าเศรษฐกิจของตัวเองจะกลับมาฟื้นได้ซึ่งกลุ่มสถาบันการเงินนะครับก็จะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้ด้วยครับกลุ่มธนาคารนะครับในฝั่งของเอเชียต้องบอกว่าเขาไม่ได้มีลูกค้าเฉพาะกลุ่มเกินไปเหมือนกับแบงค์ที่เป็นข่าวและก็จะได้รับผลกระทบเนี่ยที่น้อยกว่านะครับอีกทั้งนะครับในสภาวะแนวโน้มที่ดอกเบี้ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วควรเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มธนาคารได้ประโยชน์มากกว่าเสียประโยชน์ถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีนะครับ ถ้าเรามาดูในอุตสาหกรรมทางการเงินในฝั่งของเอเชียต้องถือว่ามีความมั่นคงนะครับกำไรของธนาคารค่อนข้างจะ resilient ตามศักยภาพของการเติบโตนะครับกำไรของบริษัทยังสามารถเติบโตได้เพราะในหลายๆธนาคารนะครับมีการปรับตัวรวมถึงการขยายผลิตภัณฑ์ทางการเงินในหลากหลายรูปแบบซึ่งเป็นตัวเพิ่ม margin ให้กับภาคธนาคารครับจุดสำคัญเลยนะครับที่จะเพิ่มความน่าสนใจให้กับกลุ่มธนาคารในฝั่งของเอเชียก็คือว่าเราได้เห็นนะครับ Moody เนี่ยมีการปรับลดความน่าเชื่อถือของระบบธนาคารสหรัฐกลายมาเป็นติดลบซึ่งการลดความน่าเชื่อถือนี้นะครับอาจจะส่งผลกระทบต่ออันดับเครดิตยิ่งจะทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมเงินสำหรับภาคอุตสาหกรรมนะครับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นด้วยครับ
ค่ะและถ้าหากว่าเราเจาะมาที่บ้านเราประเทศไทยค่ะกลุ่มธนาคารไทยนี่ถือว่ามีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งหรือเปล่านะคะรวมถึงอยากจะขอคำแนะนำในการลงทุนในกลุ่มหุ้นธนาคารด้วยค่ะว่าทำยังไงถึงลงทุนได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุนค่ะ
ครับต้องบอกว่าจากผลกระทบจากกรณีของ เอส วี บี ครับต่อระบบเสถียรภาพทางการเงินไทยนั้นมีจำกัดนะครับเนื่องจากว่าธนาคารพาณิชย์ไทยไม่มีธุรกรรมโดยตรงกับ เอส วี บี แล้วก็ปริมาณการทำธุรกรรมโดยรวมของกลุ่มธนาคารพาณิชย์ในไทยครับโดยเฉพาะกลุ่มฟินเทคแล้วก็สตาร์ทอัพทั่วโลกมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของเงินกองทุนนะครับที่สำคัญนะครับธนาคารพาณิชย์ไทยไม่มีการถือครองสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับแม้ว่าในระยะสั้น sentiment จะเป็นเชิงลบต่อกลุ่มธนาคารที่มี fund flow ไหลออกบ้างนะครับแต่เรามองว่าในด้านพื้นฐานนั้นผลจะผลกระทบจะจำกัดเนื่องจากสภาพคล่องของกลุ่มธนาคารไทยมีอยู่ในระดับสูงนะครับด้านเงินกองทุนยังอยู่ในระดับสูงมากนะครับเกินกว่าค่าเฉลี่ยที่ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นฐานะทางการเงินของกลุ่มธนาคารไทยถือว่าแข็งแกร่งสำหรับนักลงทุนนะครับที่จะพิจารณาเลือกหุ้นกลุ่มธนาคารจะต้องพิจารณาอย่างเช่นนะครับคุณภาพของสินทรัพย์นโยบายการปล่อยสินเชื่อกลุ่มลูกค้าพอจะส่งผลต่อโอกาสการเกิดหนี้เสียของธนาคารในอนาคตและจะกระทบต่อกำไรที่จะกลับคืนมาสู่นักลงทุนรวมถึงฐานะทางการเงินของธนาคารนั้นด้วยครับและถ้าเรากลับมาดูในเรื่องของ valuation ของกลุ่มธนาคารบ้านเรานะครับปัจจุบันนี้นะครับเทรดเพียงที่ระดับ ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เท่าของ Price per book ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง สิบ ปี และที่สำคัญนะครับหุ้นกลุ่มธนาคารให้ผลตอบแทนในรูปของเงินปันผลในระดับ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่ามีความน่าสนใจครับคุณมนชัยและคุณทวีรัตน์ครับ
ค่ะ
ได้ครับวันนี้ขอบคุณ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 ากรนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเป็นความเห็นของคุณคุณากรจาก LH Bank Advisory ก็มองว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นอยู่ในวงค่อนข้างจำกัดธนาคารในอาเซียนสถานะทางการเงินยังแข็งแกร่งรวมถึงธนาคารในประเทศไทยอาจจะส่งผลกับบรรยากาศการลงทุนในระยะสั้นบ้างแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเชื่อว่าน่าจะไม่ได้เกิดความเสี่ยงเชิงระบบหรือว่าสิ่งที่น่ากังวลมากนักกับภาคการเงินของไทยนะครับและในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมมี แอล เอช บี ยู แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์กับทุกไลฟ์สไตล์มาชวนคุณผู้ชมร่วมกันใช้นะครับ LH Bank เปิดตัวแอปพลิเคชันทางการเงินรูปแบบใหม่ แอล เอช บี ยู Lifestyle Banking ทางการเงินที่ smart กว่าเดิมพร้อมการบริหารด้านการเงินอย่างคล่องตัวไม่ต้องไปสาขาทำออนไลน์ได้เลยครับทั้งการสร้างตัวตนแบบอวตารฟังก์ชันรายการโปรดที่ชอบสะดวกใช้งานง่ายเมนู portfolio ก็มีครับแสดงยอดเงินคงเหลือหรือว่า Quick Balance ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบขณะที่ฟังก์ชันการจัดการบัตรเดบิตทำได้ด้วยตัวเองนะครับทั้งปรับวงเงินระงับการใช้งานนอกจากเปิดตัว แอล เอช บี ยู แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอีกหนึ่งตัวก็คือเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล บี ยู Max รับดอกเบี้ยสูงสุด หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและฟรีค่าธรรมเนียมบัตรเดบิตตลอดการใช้งานฝากขั้นต่ำเพียง สองพัน บาทเปิดบัญชีง่ายๆผ่าน แอล เอช บี ยู นี่แหละนะครับจนถึง สามสิบ เมษายนนี้หรือจนกว่าเงินฝากรวมทั้งแคมเปญ สองร้อย ล้านบาทจะหมดซะก่อนดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แอล เอช บี ยู ได้ที่ App Store หรือว่า Play Store ทุกสาขาสอบถาม LH Bank ทุกสาขาได้เลยครับหรือโทรไปที่ หนึ่งสามสองเจ็ด ครับ
เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อกับงานแสดงสินค้านวัตกรรมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยค่ะ
ไม่ว่ารักแบบไหนก็สุขทุกความรักได้แบบ Love Like Lavender